สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้เราพามาชมรถขุดเล็กนะครับ Hitachi อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผมมาดูสภาพโดยรวมรถของรถขุดคันนี้นะครับผม คันนี้ สีเป็นสีส้มนะครับผมตัดสีดำนะครับผม บุงกีสภาพสวยนะครับผมมีฟันสีซีกนะครับ บุงกีสีดำนะครับ สีก็เป็นสีแบบ ประจำของ Hitachi ก็คือสีส้มนั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะมีขนาด sizing อยู่ที่ สาม ตันนะครับผม boom arm ของเขา ยาวสวยนะครับ ตักขึ้น หก ล้อได้แบบสบายๆนะครับผมส่วนระบบการทำงานบอกได้เลยว่าไวเร็วแรงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดเล็กอยู่ ใช้งานในสวนในไร่หรือไม่ว่าจะเป็นการใช้งานก่อสร้างคันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ช่วงล่างเขามาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาไล่ดู boom arm กันก่อนนะครับ บุงกีนะครับผมสวยๆเลย body เขาดีไซน์เอ่อทรงมนนะครับผมทางด้านท้ายหน่อยนะครับ มาในรูปแบบหลังคา control ก็จะเป็น control สั้นนะครับผม control น้ำมันนะครับ ขับ นิ่มนะครับผมลูกค้าท่านใดที่ มองหา control ขับสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยทีเดียว มีโลโก้คำว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่ทางด้านข้างของตัวรถนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าคันนี้เป็นไซส์ขนาด สาม ตันนั่นเองนะครับ ช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมนะครับผม เดี๋ยวพาชม ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับผม มีคำว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ ด้านข้างด้วยนะครับผม แล้วก็ Hitachi อยู่ทางด้านล่างนั่นเองนะครับ ด้านขวาก็มีคำว่า Hitachi เอ่อมีคำว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่ทางด้านข้างด้วยนะครับ ถังน้ำมันดีเซลจะเติมตรงนี้นะครับ ลูกค้า ส่วนไฮดรอลิกเติมตรงด้านนี้เลยนะครับผมก็เป็นถังไฮดรอลิกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสภาพโดยรวมทางด้านขวานั่นเอง boom arm สวยนะครับ ด้านขวาก็มีโลโก้คำว่า Hitachi นะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราพามาชมเครื่องยนต์นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม ปั๊มนิ้วนะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูทางห้องคนขับกันบ้างนะครับผม ห้องคนขับครับ การจัดวางอันนี้ control สวิงอยู่ซ้ายและขวาของตัวคนขับนะครับ ส่วนตัวเดินทั้งสองข้างจะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผม คันเร่งก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ คันเร่งอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ เบาะนั่งก็สภาพสวยนะครับผม ถ้านั่งการจัดวางอะไรก็โอเคเลยนะครับ ไม่รู้สึกเกะกะนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม อันนี้ก็เป็น พาชมแบบคร่าวๆนะครับผมสำหรับ รถขุดคันนี้เลยนะครับ Hitachi EX สามสิบ Sizing ขนาด สาม ตันนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสินค้ารายการนี้เราพร้อมจะส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับผมลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็สามารถโทรมาจับจองได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขายของเรานะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผม ท่านใดที่ชอบวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ